Morgen når vi stopper filmen.
ไหนแม่จะถ่าย
Vi ser de snakker.
เสื้อตัวนี้ย่าถัก ให้นะสวยนะอเล็ก
Du gjør sånn.
ซานเดอร์ไหนแม่แม่ขอดูเสื้อหน่อยย่าถักให้หนูสวย
Du gjør ikke sånn. Du smiler.
Men bare ha vanlig jakke, da, så kan du ha på.
ไหนดูหน้าสิเออแบะ กดไฟให้มัน <laughs> สนุกไหมเนี่ย ไปมีความสุขนะลูกนะไปนะ บ๊ายบายหน่อย ผีพูดไทยเป็นเปล่าผีอ่ะ เอา <laughs> นี้หนาวนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อจำเป็นต้องออกมาทอดปลาข้างนอก เพราะว่า ไม่อยากให้บ้านเหม็นนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาที่คุณลุงเพื่อนบ้านเอามาให้นะคะ เขามาให้แม่ย่า แล้วแม่ย่าแม่ดื้อแกเอาไปเยอะแล้ว แกบอกว่าให้ให้แม่ดื้อเอามา ตอนแรกแม่ดื้อกะว่าจะไว้นึ่งปลาตำแจ่ว แต่ทีนี้ ขี้เกียจไง ก็เลยว่าจะทอดแล้วใส่ฟรีซไปให้หมดเลย เวลาจะกินก็ไปอุ่นในเตาอบเอานะคะ นี่ดูอากาศหนาวนะคะ วันนี้สี่องศาเอง คุณลุงเพื่อนบ้านหลังสีดำข้างบนตรงนั้นค่ะ เป็นเพื่อนของพ่อปู่แม่ย่าแม่ดื้อนะ บ้านสองหลังนั้นก็คนแก่อยู่นะคะ เพราะลูกเต้าเขาย้ายไปอยู่ในเมืองกันหมดแล้วค่ะ แม่ดื้อก็เลยว่าจะทอดเอาไว้หมดเลยนะคะ เผื่ออยากทำแบบปลาผัดขึ้นช่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือแม่ดื้อทำ โหเมื่อวานนี้เกล็ดปลากระเด็นกระดอนเต็มครัวไปหมดเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านดีๆเลย ก็เดี๋ยวทอดปลาไว้แล้วก็จะไปทำความสะอาดบ้านนะคะ แม่ดื้อแกะปลาทอดคลุกข้าวให้พี่ดื้อกินนะ อร่อยไหมครับลูก ดูทีวีอยู่ ชอบไหมปลาทอดแม่ กินปลาจะได้ฉลาด <laughs> นี่นะคะ ปลาทอดแม่ดื้อได้เต็มกะละมัง อันนี้กะละมังใหญ่สุดในบ้านที่มีนะคะ ก็แกะกระดูกให้พี่ดื้อไปตัวหนึ่งนะคะแม่ดื้อเอาเป็นตัวๆแบบนี้ให้พี่ดื้อกินนะ เนี่ย แกะไปคลุกข้าวให้ลูกนะคะเมื่อกี้นี้ พรุ่งนี้วันทิ้งขยะค่ะ ก็เลยต้องต้องทิ้งไว้อย่างนี้นะ แล้วก็แม่ดื้อก็ทอดปลาร้าด้วยสองชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะไว้กินเป็นข้าวเย็นพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ก็แรปไว้ละ มะเขือเทศของแม่ดื้อไม่ได้กินแล้วล่ะค่ะ ต้นเขาแบบทนหนาวไม่ไหวแล้วนะคะ ลูกเขาก็ อาการล่อแร่ เนี่ย มันมันฟรีซอะค่ะ พอฟรีซแล้วทีนี้มันก็เลยขึ้นรานะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นชัดเลย คือเขาฟรีซอากาศเย็นตอนกลางคืน แล้วพอ พอเวลามันฟรีซแล้วมันจะชื้น ก็เลยขึ้นละขึ้นรานะคะ อันนี้ก็เป็นลูกของเขา ไม่ได้ไม่ได้กินแน่ๆแหละ เนี่ย บางก้านก็โดนฟรีซไปนะคะนะก้านเล็กๆ ส่วนใหญ่ก้านเล็กๆจะโดนฟรีซ พวกยอดๆอย่างเงี้ย เพราะว่าก้านไม่หนา ใบพวกนี้ก็จะเป็นใบบางๆ อะไรที่เล็กที่บางจะไปก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ ส่วนลำต้นที่แบบอ้วนหน่อยก็จะอยู่นานหน่อยนะคะ ต้นนี้ไปทั้งต้นละ เพราะว่าเห็นลำต้นเขาเป็นสีเข้มนะ โอ้ยไม่ได้กินเลยปีนี้ ขนาดว่าปลูกตั้งแต่มีนานู่นนะเนี่ย อากาศไม่ได้จริงๆค่ะปีนี้ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเก็บต้นตั้งโอขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าเอาไว้อีกไม่ได้ละ ถอนเลย เอาไว้ก็ไม่ได้กินไง เอาขึ้นไปยังพอได้มีกลิ่นกลิ่นให้ดมบ้าง ทีนี้แม่ดื้อก็จะปล่อยทิ้งเลยนะคะ แต่ว่าคะน้า คะน้ายังอยู่ก็ คะน้าก็จะเอาไว้ต่อนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีลักษณะฟรีซนะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นใบฟรีซไหมคะ สีมันจะเขียวแบบว่า ใสๆอ่ะ แม่ดื้อก็พูดไม่ถูก มันจะไม่เขียวปกติ จะเขียวออกใสๆหน่อย ได้พอผัดอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาขึ้นไปผัดปลานะคะ นี่นะคะ ผัก ผักทั้งหมดที่แม่ดื้อเก็บได้ หืม สงสารต้นถั่วลันเตามากเลยดู ขนาดแบบไอ้ที่ดำๆนี่คือฝักเขาโดนฟรีซนะคะ ก็ยังอุตส่าห์ออกดอกนะ ขนาดหนาวเนี่ย เขาก็ไม่อยากเสียชีวิตไม่อยากตายเนาะ แต่อากาศมันไม่ได้จริงๆค่ะ มันต้องถึงเวลาตายแล้ว อันนี้แม่ดื้อก็จะเอาขึ้นบ้านนะคะ แม่ดื้อล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะคั้นกับกะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลีอยู่ข้างล่าง แล้วก็ต้นหอมอันนี้แม่ดื้อล้างแล้วก็เลยอยู่ข้างบน ก็เดี๋ยวจะคั้นนะคะ ส่วนสูตรเนี่ยแม่ดื้อเคยลงไว้แล้วก็ไปดูคลิปเก่าได้นะคะ เดี๋ยวขอตัวคั้นส้มผักก่อนค่ะ จะเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้ แดดก็ไม่มี แม่ดื้อก็เลยจะถ่ายยังไงต้องเปิดไฟเหมือนเดิมนะ เพราะว่าฝนตกแล้วมันก็ครึ้มทั้งวันนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอคั้นส้มผักก่อนนะ ส่วนขึ้นช่ายของแม่ดื้อแม่ดื้อก็ล้างทำความสะอาดแล้วแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้มาสองกล่อง แม่ดื้อก็ตักใส่กล่องไว้ค่ะ ปกติทำอาหารไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ นู่นแหละจะกินอีกทีก็ต้องนั่นแหละ อ่า อุ่นกิน อันนี้แม่ดื้อต้มข้าวนะคะ พอดีว่าไม่มีข้าวสวย ก็เลยต้มข้าวว่าจะเอาไปใส่ เอาไปใส่อะไรนะ เอ่อ ส้มผักค่ะ ต้มให้ไปเปื่อยเลยนะ แล้วก็เอาน้ำไปใส่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะผัดกระเพราเลยนะคะ พอดีแม่ดื้อมีเนื้ออยู่ในฟรีซซื้อมานานแล้วใช้ไม่หมดก็เลยใส่ฟรีซไปนะคะ ต้นกระเพราแม่ดื้อเดี๋ยวจะเสียชีวิตซะก่อนนะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะแบบลาจากต้นหมดทุกต้นแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกินก่อนนะ ก่อนที่เขาจะไม่เหลือให้เรากินนะ แล้วก็ต้นมะเขือแม่ดื้องามงามแต่ใบบางเฉียบเลยนะ ไม่ได้คิดว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศหนาวดูนะใบบางมากไม่เหมือนบ้านเรานะ เขาก็สู้ชีวิตน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย ใบนี่คือบางเฉียบเลยนะ ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ เออมีต้น ต้นอะไรนะ ต้น ต้น ต้นเตยยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอันนี้ด้วยค่ะ ต้นอะไรนะ ต้น ใบมะกรูดนะคะ ข้างนอกก็ฝนหยุดตกละ เริ่มมีสี มีแสงมาหน่อยแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะคะ เนี่ยบ่ายโมง เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนต้นมะกรูดของแม่ดื้อร่วงไปหมดแล้วนะคะ เหลือใบอยู่แค่สามใบ ตอนนี้ ก็อยู่ก็อยู่นะคะ ไม่อยู่ก็ทำใจแล้วค่ะ ร่วงทุกวัน เหลือแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อไปทำกับข้าวต่อกันนะคะ อันนี้เป็นเนื้อฟริสที่แม่ดื้อออกมานะคะ กำลังเปียกๆก็คือละลายละ เริ่มนิ่มละ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปสับนะ เราจะผัดกะเพรา ส่วนกล่องนี้แม่ดื้อเอาไว้รอใส่ผักส้มนะคะ เดี๋ยวรอน้ำต้มข้าวเย็นค่ะ ก็ได้มาหน่อยนึงนะคะ พอเป็นวิญญาณเป็นกลิ่น เกลี้ยงต้นเลยค่ะ แม่ดื้อตัดเอาทุกใบที่เขียวเลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ นี่นะคะ ผัดกะเพรา วิญญาณกะเพราไทยนะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอผัดให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังฉุนเลย เดี๋ยวต้องเปิดพัดลมดูดอากาศนะเดี๋ยวเสียงดัง ได้มาสองกล่องนะคะ ผัดกระเพราเนื้อสับใส่ผัก เอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวก่อน หน่อไม้ดองค่ะ แม่ดื้อก็ผักตามมีตามเกิดเนี่ยแหละค่ะ ทำเสร็จก็ใส่กล่องไว้ เวลาจะกินก็ไปอุ่นในไมโครเวฟเหมือนเดิมค่ะ อยู่เมืองนอกมันก็เป็นแบบนี้นะคะ มีเวลาทำกับข้าว ว่าไปแม่ดื้อก็ทำกับข้าวดูเดือดเหมือนกันนะ เออ เล่าลืมเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนินทาเพื่อนก่อน ตอนที่ไปงานคอนเสิร์ตอะค่ะ ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนแม่ดื้อแต่งหน้าเก่งมากนะ เขาบอกเขาก็ดูจาก YouTube ซึ่งมันต่างกับแม่ดื้อมากเลยเนาะ คนจะสวยอะก็คือเขาก็ดูความสวยความงาม ส่วนคนจะอ้วนก็ดูแต่ของกิน <laughs> แม่ดื้อก็เลยแบบ อืม หรือว่าเราเดินทางมาผิดนะ เราต้องหาของของสวยของงามใช่ไหมคะ กินมากก็อ้วนเนาะ แม่ดื้อก็อ้วนจริงๆนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอไปจัดการผักส้มแม่ดื้อก่อน คิดว่าน้ำต้มข้าวเมื่อกี้น่าจะเย็นแล้วค่ะ น้ำต้มข้าวแม่ดื้อเย็นแล้ว เดี๋ยวแม่ดื้อจะใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวจะคั้นให้เข้ากันนะ แล้วก็จะเอาใส่กล่องอันนี้ไว้นะคะ กล่องแก้วนะ เสร็จแล้วนะคะ อาหารแม่ดื้อวันนี้ก็ทำกับข้าวทั้งวันเลย ก็ส้มผักดอง ผัดกะเพราเนื้อสับใส่หน่อไม้ส้มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ปลาผัดขึ้นช่าย เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะทำกับข้าวให้พี่ดื้อกับพี่ยิ้มแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่ดื้อบอกว่าพี่ดื้ออยากกินแพนเค้กนะ ก็คงต้องทำแพนเค้กให้ลูกค่ะ แล้วก็กระถางอันนั้นเดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาลงไปไว้ที่เรือนปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่ามันตายแล้วค่ะ ต้นต้นกระเพราของแม่ดื้อ ก็นี่ค่ะ อาหารที่ได้วันนี้ ผักส้มของแม่ดื้อแม่ดื้อก็จะวางไว้นี่เลยนะ เอาวางไว้ให้เขาเปรี้ยวนะคะ ส่วนข้าว น้ำข้าวที่ต้มแม่ดื้อกรองเอาน้ำไปนะคะ ส่วนข้าวเนี่ยแม่ดื้อเก็บไว้ ก็เอาไว้กินกับปลาผัดขึ้นช่ายเป็นข้าวต้มไปตอนเย็นนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็จะไปทำกับข้าวให้ลูกกับสามีแล้วนะคะ วันนี้ทำแพนเค้กนะคะสำเร็จละ วันนี้ไม่เค็ม
Pen cake.
ไหน เอาไปสิ
<laughs> Pen cake.
ไหน ภาษานอร์เวย์เขาเรียกหน้าผากว่าพันไหนนะคะ
Ja, på den, ja.
อืม อร่อยไหมอ่ะ
นะครับ
อืม พี่ยิ้ม มาได้พี่ <laughs> วันนี้แม่ดื้อลงมาดูสวนนะคะ คะน้ายังดีอยู่ ต้นหัวส้มตำแม่ดื้อนะคะ นี่ยังยังยังโอเคอยู่นะคะ ยังเขียวอยู่ แต่ว่าต้น ต้นอะไรนะ ต้น เออเดี๋ยวกันไม่ได้ลืมชื่อ ต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศกลับบ้านเก่าหมดแล้วนะคะ มีลูกมะเขือเทศที่แบบ น่าสงสารเนาะ น้องก็ไม่อยากตายนะคะ แต่ว่าอากาศมันไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเก็บขึ้นไปให้หมดเลย แล้วก็จะจะเอาต้นพวกนี้ทิ้งนะคะ เก็บใส่กระเป๋าเสื้อ เพราะไม่ได้เอาอะไรลงมาเลยค่ะ อุตส่าห์ปลูก นี่ปลูกตั้งแต่เดือนมีนานะคะเนี่ย อันนี้เน่า ปลูกตั้งแต่เดือนมีนา อันนี้ร่วง มีนา นี่เดือนอะไรแล้วเนี่ย นี่เดือนเข้าเดือนสิบเอ็ดแล้วค่ะ ในแค่นี้ไม่ยอมสุกให้แม่ดื้อเลยนะ เพราะว่า อากาศแย่ปีนี้ฝนเยอะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาขึ้นไปนะ แล้วก็จะตัดตรงที่มันเน่าออกนะ ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้นะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ทิ้ง ก็จะเก็บขึ้นไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ หนาวแล้วนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนล้อล้อรถเป็นยางยางรถหน้าหนาวแล้วค่ะ ถ้าใช้ยางปกติธรรมดาลื่นนะคะ เป็นอันตราย ต้นนี้ตายสนิทเลย สงสารเนาะ เมื่อกี้แม่ดื้อเดินเอากระถางต้นกระเพราลงไปไว้ที่สวนผักนะคะ ไปเจอมะเขือเทศลูกนึงเขาร่วงลงไป แม่ดื้อก็เลยเก็บขึ้นมาหมดไอ้ที่เฉพาะ ที่เป็นแบบเนี่ยค่ะขั้วเขาจะสีเข้มๆ คือเขาโดน freeze นะคะ มันก็เลยไม่อยู่ที่ต้น ส่วนไอ้ที่ยังไม่ freeze แม่ดื้อก็ปล่อยเขาไว้กับต้นนะ อันนี้ก็เลยเก็บขึ้นมาเสียดายอุตส่าห์ปลูกค่ะ เดี๋ยวเวลาตำส้มตำก็จะผสมกันไปเนาะ ออกกำลังกายหน่อยนะคะ อยู่แต่ในบ้านไม่ได้อากาศนะ ไป
Ja.
Ja, ok.
คลา ฟาดิโก มา บนยอดเขามีหิมะแล้วค่ะ
Tusen meter litt.
อยู่บนนั้นสูงมากกว่าพันเมตรนะ ข้างล่างก็เป็นบ้านแม่ดื้อแล้วก็เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านร้างนะคะ ไปเดินต่อออกกำลังกายค่ะ หนาวแล้วนะ เนี่ยต้นไม้ไม่เหลือใบแล้วค่ะ เหลือแต่กิ่ง หน้าหนาวมาเยือนนอร์เวย์แล้วนะคะ เมื่อวานไปดูคลิปของพี่ตีอยู่ฝรั่งเศส ใบไม้ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ส่วนบ้านแม่ดื้อเนี่ย ไม่เหลือใบแล้วนะคะ หนูได้กี่รอบแล้ว ได้สองรอบ
Ja, da er det vel
เอาสี่รอบ ฟรีแต่กล้องเนี้ย
fire.
เดี๋ยวก็หนูถีบจักรยานหนูขี้โกงแม่เนี่ยแม่บอกให้เดินหนูไม่เดิน
Jeg skulle akkurat tenkt å snu meg bortover til opp skulle.
แหม ไปแล้วเหรอ ไปบ๊ายบายหอมที่หนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไป
Det går da.
อืม ไป
Det er på øra mi, da.
<laughs> บ๊ายบายครับ
Ah, det er skikkelig rolig.
Det er våt. Og spruta for dekket. Ja.
ส้มตำไทยมะเขือเทศจากในสวนแม่ดื้อนะ น้ำไม่ค่อยมีเลยเส้นเยอะนะ อันนี้กุ้งแห้งที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ คุณยายซื้อไว้ให้ แม่ดื้อก็ไปขนมาค่ะ อันนี้มะเขือเทศเขียวนะ จากในสวน เพราะว่าในสวนแม่ดื้อไม่มีมะเขือเทศแดงนะคะ ส่วนที่แดงๆอันนี้ซื้อมาจากตลาดนะ นะคะ แม่ดื้อก็จะกินตำไทยนะคะ วันนี้ มาทานด้วยกันนะคะ <laughs> จะพาพี่ดื้อไปขายลอตเตอรี่นะคะ วันนี้ไหนให้แม่ดูหน่อยอเล็กซานเดอร์ไม่เล่นอย่างนั้นเอามาให้แม่ดูเร็วๆอันนี้ก็จะเป็นลอตเตอรี่ที่จะไปต้องไปขายนะคะ เข้าชมรมดุริยางค์ ก็จะเดินนะคะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวไปไปขายลอตเตอรี่กันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ มืดแล้ว ถนนตรงหมู่บ้านแม่ดื้อเขามาตีเส้นทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ พี่ดื้อไปแล้วไม่รอแม่แล้วนะคะ ไป วันนี้พี่ยิ้มก็จะต้องไปทำความสะอาดเรือนะคะ เพราะว่าชมรมดนตรีของพี่ดื้อเขาไปเหมาทำความสะอาดเรือ เพื่อเอาเงินเข้าชมรมนะคะ หาเงินเข้าชมรมทั้งขายลอตเตอรี่ขายอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวเราไปไหนกัน เราก็จะมีเงินกองกลางค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆก็ช่วยกันนะคะ หนาวนะคะ หายใจทีควันออกเลย มืดละใกล้จะถ่ายไม่ได้แล้วค่ะ แสงจะหมดละ เรือลำนี้นะคะ ที่พี่ยิ้มกับชมรมพ่อแม่ผู้ปกเอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ มาทำความสะอาด เขาก็จะติดธงประดับธงนะคะ ก็คือทำความสะอาดแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ จริงๆเขาก็จ้างบริษัททำความสะอาดนะ แต่ว่าเขาก็ เห็นใจและช่วยเหลือชมรมแบบว่ากิจกรรมเด็กๆนะคะเขาก็เลยให้ชมรมดนตรีเหมาทำความสะอาดไปทั้งลำค่ะ พิมพ์ก็ทำความสะอาดแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เลยมาอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ ยังไม่เสร็จ ถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็น่าจะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เป็นห้าวันนะคะทำความสะอาด ก็มาทำตอนเย็นนะกลางวันก็ไปทำงานตอนเย็นอย่างเงี้ยก็มาทำกิจกรรมเพื่อลูกกันนะคะ ไปพี่ดื้อไปละแม่ดื้อเดินตามลูกก่อนค่ะ พี่ดื้อมาแล้วค่ะ สงสัยขายได้ไปซะนานเลย ขายได้ไหมลูก ฮะ
to hundre kroner til sammen.
ทูฮันเดรเขาช่วยซื้อไปสองร้อยนะคะยี่สิบเบอร์ เพราะว่าเบอร์ละสิบบาทเขาเขาจ่ายในอินเทอร์เน็ตนะคะ จ่ายใน Vipps Vipps ก็คือ banking ออนไลน์นะคะ สามารถจ่ายในในในนั้นได้ ไปต่อบ้านหลังถัดไป ทีนี้ก็ไปบ้านหลังนี้นะแม่ดื้อก็จะยืนรออยู่ตรงนี้ให้พี่ดื้อไปขายคนเดียว ไม่มีใครอยู่บ้านไปหลังต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แม่ดื้อทำเค้กให้พี่ดื้อ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะมีฮาโลวีนปาร์ตี้กันเด็กๆนะคะ พี่ดื้อก็ เอ่ออยู่วงดุริยางค์เนาะเขาก็จะไปเล่นดนตรีอะค่ะ แล้วก็จะมีงานให้เด็กๆมาเล่นในหอประชุมนะคะแม่ดื้อก็ได้รับเกียรติให้ทำเค้กอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เค้กเค้กอันนี้มีเพื่อนขอนะคะเพื่อนฝรั่งตอนแรกแม่ดื้อว่าจะทำบราวนี่เขาบอกว่าทำอันนี้ได้ไหมอยากกินในนี่ของเธอก็เลยว่าทำก็ได้ทำก็ได้ก็เลยทำอันนี้ให้เขานะคะ ก็กำลังพยายามแต่งให้เหมือนผีนะ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรแต่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแม่ดื้อก็ไม่ค่อยเก่งเนาะ ตอนทำมาดีแต่ตอนเสียบอันนี้อันแรกเสียบไม่ค่อยไม่ค่อย work นะคะแม่ดื้อยัดลงไปแล้วมันไม่ค่อยสวย มันก็เลยเป็นแบบติดรอยน้ำตาลหน่อยนะคะ ตรงเจลลี่ แต่ว่าตัวอื่นก็เริ่มรู้งานก็เริ่มใช้มีดนะคะ เอามีด เอามีดปักลงไปก่อน <laughs> แล้วค่อยเอาค้นปักลงไปตามค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตัดเป็นชิ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ค่อยตัดเป็นชิ้นแล้วก็ไปที่งานเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอทำขนมก่อนนะ พี่ดื้อก็ไป ไปซ้อมดนตรีแล้วค่ะ วันนี้ก็ซ้อมอีกวันหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นพี่ดื้อก็จะไปวันเกิดเพื่อน แม่ดื้อก็จะทำงานบ้านนะคะ ตอนนี้ หลังจากทำขนมเสร็จเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ คอส คอสตูมของพี่ดื้อพรุ่งนี้นะคะ ไม่ได้ใช้อันนี้หรอก ใช้หน้ากากครึ่งอัน เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะเวลาพี่ดื้อเป่า เป่าปี่ของพี่ดื้อนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นชุดที่แม่ดื้อซื้อมาจากเดนมาร์กนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
Nei.
เดี๋ยวก่อนแม่ถามก่อนหนูจะไปวันเกิดใครครับ วันเกิดใครลูก
ครับ
วันเกิดใครนะ
ครับ
เพื่อนหนูชื่ออะไรอะ
Lukas.
ลูคอส อืม ลูคอสกี่ขวบ สิบสามปี ทรัตเตน ทรัตเตน สิบสาม พูดสิ สิบสามขวบครับ เอาไป บ๊ายบายครับ พี่ดื้อไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วนะคะ แม่ดื้อทำงานบ้านเสร็จก็นอนเอกเขนกค่ะ สรุปผักส้มดองแม่ดื้อได้กินกับ เอ่อ ปลาร้าสับนะคะ เพราะว่า ไม่ ไม่มีเวลาทำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวจะรีบกินข้าว แล้วก็จะรีบไปเย็บชุดให้พี่ดื้อ พอดีเมื่อวานนี้ไอ้ตัวที่ห้อยเสียงผีค่ะ มัน มันไม่อยู่กับที่นะ แม่ดื้อเลยต้องเย็บ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็จะเย็บชุดให้พี่ดื้อ แล้วก็พี่ดื้อต้องไปถึงที่ซ้อมคอนเสิร์ตก่อนนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็จะได้ไปขายเค้กนะ ก็จะจัดการพี่ดื้อให้เสร็จก่อน เนี่ยค่ะ ไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ มันหลุดออกมา แม่ดื้อก็เลยจะต้องเย็บให้มันติดนะ ไป ไปกินข้าวกันนะคะ เวลามีน้อยใช้สอยประหยัดค่ะ กำลังจะออกจากบ้านนะคะ พี่ยิ้มไปเอาเค้กอยู่ค่ะ ข้างนอกคือ หมอกขึ้นสวยเลยนะคะเนี่ย เพื่อนบ้านร้างของแม่ดื้อ หมอกขึ้นสวยนะเป็นเส้นเลย ไป พนักงานถือเค้กแม่ดื้อไปแล้วนะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะแม่ดื้อมาถึงงานแล้วนะคะ เขายังไม่เปิด มีแต่เจ้าหน้าที่มาก่อนจะให้ดูบรรยากาศ สวยไหม ไปแม่ดื้อต้องเข้าไปช่วยเขาจัดสถานที่เตรียมของแล้ว Det her må du ta bilde ut og spise litt.
Hva?
Og koke bordet.
Ja, jeg holder på å jobbe med saken. Jeg var ei runde rundt i rommet nå, for jeg regner ikke med at vi får se noe mer. Det er mye tøft, dette.
Ja.
Men jeg tenkte kanskje du bare har på vanlig klær.
วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนของเดือนตุลานะคะ ก็จะเป็นวันปล่อยผี วันฮาโลวีน พี่ดื้อก็จะไปเก็บขนมกับเพื่อนนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้าดีๆนะ เพราะข้างนอกหนาวค่ะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวก่อน แล้วค่อยใส่ไอ้ คอสตูมข้างนอก
Hei.
Vil du ha denne her?
Ja, Morgen når vi stopper filmen.
ไหนแม่จะถ่าย
Vi ser de snakker.
เสื้อตัวนี้ย่าถักให้นะคะ สวยนะอเล็กซานเดอร์ไหนแม่แม่ขอดูเสื้อหน่อย ย่าถักให้หนูสวย
Men bare ha vanlig jakke, da, og så kan du ha på denne her nå kragen bare.
เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ รู้สึกเหมือนจะนานเชียว
Du kan sånne reflekser. Sånn.
ไหนแม่ดูพุงสิ ไหนดูสิหาแม่หน่อย มองไหม ทำแห่ดิแห่แล้วก็กดไฟด้วย เออ have fun บ๊ายบายครับ บ๊ายบายหน่อย ผีพูดไทยเป็นเปล่าผีอ่ะ เอา
Ja, nå blir jeg nå veldig redd
อ่ะ เสร็จแล้วเหรอพี่ยิ้ม
Det vil ikke alle se når jeg
มีแต่ มีแต่คนอยากถ่าย ไหนมาดูสิพี่ดื้อไปแล้วเหรอ
<laughs> Ja, bye bye.
บ๊ายบายครับ ใส่ถุงมือใส่เสื้อในกระป๋อง ไหนแม่ดูสิ ใส่ reflex นะคะเนี่ย แล้วอันนี้จะเป็นไฟ
Ja, takk nå.
อุปกรณ์เยอะเนี่ยเสื้อกันหนาวกันหนาว
Takk.
ได้ยินไหมฟอร์มูบอกว่าอะไร
Ja, god fornøyelse.
อืมไป have fun นะครับ ไหนให้แม่ดูถังหน่อยสิ ถังหนูทำไมมันน่ารักจังเนี่ย ถังอันนี้ใช้ตั้งแต่อยู่อนุบาลจนปัจจุบันเลยเนี่ย มันไม่มีถ่านแล้วลูก มันหมดถ่านแล้ว
Nei.
อ้าวมีอยู่เหรอ อ้าวไม่เคยได้ใส่ถ่านเลย ไป ไหนบ๊ายบายแม่ด้วยผีอ่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบนาทีนะคะ พี่ยิ้มก็ขับรถไปส่งลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะกำลังจะออกจะขึ้นมาจากทางตรงนี้ ก็บ่ายห้าโมงสี่สิบนาทีที่บ้านแม่ดื้อเป็นไงคะ มืดตึ๊ดตื้อเลย เข้าสู่หน้าหนาวก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็จะมืดไว มีแดดไม่กี่ชั่วโมง ถ้าวันไหนแดดออกนะคะ ยิ่งหน้าหนาวเนี่ย บ่ายสี่โมงเย็นก็มืดแล้วค่ะ นี่คือห้าโมงสี่สิบนาทีนะคะ ลืมอวด พี่ยิ้มไปยังมองไม่เห็นนะคะ กระจกสะท้อนหน้าต่าง อันนี้เป็นดอกไม้ที่เพื่อนแม่ดื้อเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิดที่หลังนะคะ แม่ดื้อยังไม่ได้ถ่ายให้ดู แม่ดื้อไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร แต่ว่าสวยอ่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะในคลิปนี้ พี่ยิ้มกำลังจะขึ้นไป นั่นนั่นรถคันนั้นไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ดื้อเสร็จก็จะโทรบอกนะคะ แล้วก็ค่อยไปรับ ไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปแล้วเหรอ อันนี้เป็นเสื้อขนแกะนะคะ ข้างในสงสัยพี่ดื้อถอด ได้เยอะไหมลูก ดีใจ ไหม
Ja, ser du
สนุกไหมอ่ะ
det?
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่ะ เชิญครับ เออเออเอาได้ส้มด้วยเหรอ มีคนให้ส้มด้วยเหรอ
Ja.
เออ
Og så, og så kake.
ไหนมาให้แม่ดูหน่อย แม่ถามหน่อย
Bye bye.
เอา ทำไมมันจะบายบายเร็วจัง ไอหมู